ให้มันความสูงเนี่ย สายกับ แท็กตัว 18 ไมล์ข้าม โลมา ตัวนี้เป็น
ยังไงก็ได้
คอนแทค นั่นตัวเบสก็น่าสนใจถ้าแบบ ลองเลสดูไม่ก็แบล็คเนี่ยเลสกับแบล็คเนี่ย ไล่กันเลย เลสกับ เลสกับ ทีมเนี่ยมันเต็มไม่ได้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต Just a Golf นะครับในช่วง Just a TEST Rating Zone ครับ วันนี้เรามาให้คะแนนไม้อีกแล้วนะครับผมกับเทปนี้เป็นเทปต่อเทปที่แล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่กับชุดเหล็ก T-Series นะฮะของทาง Titleist ใน Gen ที่ 4 นี้นะครับ กับเจ้าตัว T-150 T-150 นั่นแหละ โอเค ไม่ให้เสียเวลา wrap up ให้เข้าใจเร็วๆเลย ก็คือ T-150 ใน Gen นี้ก็คือมีการพัฒนาจาก Gen ก่อนมาในหลาย ๆ เรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทังสเตนที่เพิ่มขึ้น การทำตัว Dual Forge ก่อนที่จะประกอบนั้นมีตำแหน่งของตัว variable thickness มากขึ้น ก็คือมีก้อนยื่นออกมาก้อนหนึ่งไว้ตรง sweet spot นะครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเรียบครับ แล้วมันก็จะใส่ทังสเตนเข้าไป แต่ว่าตัวนี้มีการทำตัวบาร์ตัวคานด้านหลังให้มีความแข็งแรงมากขึ้น เพื่อเอาไว้สำหรับสร้าง speed แล้วก็ทำให้มันสำหรับเมื่อมี speed เมื่อมีแรงปะทะเข้ามาเนี่ย มันทำให้ตัว speed ที่เข้ามานั้นไม่โดดจนเกินไป แล้วก็เป็นตัวเพิ่มแรง เป็นตัวรับแรงกระแทกและดีดไม่ได้เชิงดีดออกหรอกแต่รับแรงกระแทกและส่งต่อออกมานะครับ ก็คือมันจะทำงานร่วมกับ variable thickness อยู่ตรงข้างล่างนะ เดี๋ยวก็จะมีรูปขึ้นให้ดูนะ ตรงนั้นเมื่อประกอบกับทางด้านของทังสเตน2ตัวแล้วเนี่ย มันก็เลยจะมีทั้งเรื่องของ ball speed ที่เพิ่มขึ้น เรื่องของ distance control นั่นเอง แล้วก็มีเรื่องของ spin ที่เสถียรขึ้นอยู่ใน descending angle นะครับ แล้วก็เรื่องของ forgiveness ที่ได้จากการทังสเตนใส่หัวท้าย นอกจากการเพิ่ม speed เพิ่ม MOI เพิ่ม descending angle แล้วมันยังทำให้หน้าเหล็กไม่สะบัด หน้าเหล็ก control ได้ดีขึ้น ก็เลยได้เรื่อง dispersion มาด้วยนะครับ รวมกันไปหมดเลย ส่วนบาร์ที่มันเอามาทำใหม่ด้านหลังเนี่ยสำหรับในรุ่นนี้จะมีตัวที่เป็น polyurethane ใส่อยู่ตั้งแต่เหล็ก 7 ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็น T-100 ตัวที่แล้วเนี่ยมันจะตั้งแต่ 3 4 5 ประมาณนั้น ตอนนี้ตั้งแต่ 7 ขึ้นไปนะครับ ตัวนั้นน่าจะ 3 4 ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็อยากจะบอกว่าเจ้าตัว T-150 เนี่ย โดยรวมเมื่อบอกไปแล้วไอการที่ใส่ทังสเตนและการมีบาร์ด้านหลัง การมี variable thickness face ก็คือตำแหน่งไม้ตำแหน่งหน้าไม้มันจะหนาบางไม่เท่ากันเนี่ย มันก็แทบจะรวมทั้ง 3 อย่างเข้าไปด้วยกันถูกแล้วนะครับทั้ง 3D เลยทั้ง dispersion control distance control แล้วก็ descending angle หรือว่ามุมตกกระทบนั่นแหละนะ มันรวมอยู่แล้ว3มันก็จริง แต่สิ่งที่มันช่วยให้เราสามารถใช้ไอ้3ตัวนี้ได้ โดยที่ว่าในรุ่นที่แล้วก็ดีแล้วนะ แต่รุ่นนี้ดีกว่าเดิมขึ้นมาอีก มีด้วยกัน 2 อย่างครับ คือ 1 Trail Edge Sole Bounce ของมันเพิ่มขึ้นตีง่ายขึ้น เด้งง่ายขึ้น คือผมสามารถขว้างไม้แล้วหมุนตัวผ่านและเด้ง เข้าเต็มๆโคตรมัน ตีนุ่มสบาย เสียงในที่ได้ฟังจากห้องที่เป็นห้องตัว fitting ของธนาซิตี้ NFC นะครับ มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเสียงที่ได้ยินมันก็จะค่อนข้าง ก้องหน่อยก็จะป้องป้องหน่อยก้องก้องหน่อย แต่ก็ยอมรับว่า เฮ้ย มันแน่น feel ดี คือนุ่ม ในลักษณะที่ว่าไม่ได้นุ่มแบบ pure forged แบบทั้งก้อนเลยนะ แต่อันนี้คือมันนุ่มเพราะมันมีตัวซับ มีตัวกระจาย แล้วก็มีตัวที่ทำให้หน้าไม้เราเข้าตรงกลางได้มากขึ้นนะฮะด้วยทังสเตนด้วย bounce sole ด้านหลังที่โวกี้เขาทำให้อ่ะเออไปบอกโบกี้ว่าทำให้หน่อย เอาเบลดีๆ เอาเข้าง่ายๆ เอา trail edge ที่เด้งสบายๆเข้ามาเลย และไอตัวที่ 2 ที่มันเอามาหลังจากที่มีเบลดีมีอะไรดีแล้วก็คือเรื่องร่องครับ progressive groove ก็คือในช่วงเหล็กยาวมันก็จะมีร่องที่สร้าง spin เยอะหน่อย แล้วก็ไล่ไล่ไล่ลงมา ให้ไปถึงเหล็กสั้นและเหล็กกลาง เหล็กกลางกับเหล็กสั้นก็จะมีร่องที่จับลูก Golf หน่อยเวลา impact จับลูกสร้าง spin ที่เสถียรขึ้น ก็คือเวลาที่ตีไปเนี่ยจะไม่มีการโดด ของ spin และจะไม่มีการโดดของบอล ออกไป เช่น เราไปตกในหญ้าฟูๆลอยๆ เราตี flyer เรามีเปอร์เซ็นต์ในการตี flyer shot เพราะว่ามันเหมือนเราตีปักทีแล้วมัน launch ไปอย่างเงี้ย ตัวนี้มันก็จะมี groove ที่จับมากขึ้นในกลางและล่าง แต่ถ้าเป็นเหล็กยาว groove จะลึกขึ้นเพื่อยังไงต้องสร้าง spin ให้ลูกลอย ถ้าลูกไม่ลอยพุ่งฉีดออกไปเลยเหมือนกับน็อกบอลแฟตออกไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่มีเรื่องของ descending angle เนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำ groove progressive ไล่จากข้างบนลงข้างล่าง เพื่อให้ descending angle ของเหล็กทุกอันมันสามารถอยู่ hole green ได้เหมือนกันหมด เพียงแค่ว่ามันทำหน้าที่ hole green ของมันในแต่ละระยะของมันเท่านั้นเองครับ หมายความว่าคุณตีพาร์ 5ช็อต2ด้วยเหล็ก 5 อาจจะ hole green ได้ คุณตีช็อต2พาร์ 4ด้วย 6ไอ้ไม่ด้วย 6 ด้วย 7 ด้วย 8 ด้วย 9 ด้วย pitching ก็จะ hole green ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ <coughs> ตามหลักเลยครับ พอมีทังสเตน 2 ตัวข้างหลังที่เพิ่มขึ้น 10%ทำให้ มันป่องขึ้น มันพองขึ้น พอมันพองขึ้นก็ต้องมีการทำ bounce sole ใหม่เพื่อรับ กับความพองของมัน เจ้าตัวนี้ T-150 strong องศามากกว่าเจ้าตัว T-100 อยู่ 1 องศาเท่านั้นเอง นะครับ เพียงแค่ 1 องศาเท่านั้นนะจ๊ะ 1 องศาเท่านั้น pitching อยู่ 48 T-100 อยู่ 49 เหล็ก 7 อยู่ 32 T-100 อยู่ 33 เพราะฉะนั้นด้วยการวางตำแหน่งของทังสเตนด้วยการวางตำแหน่งตัว variable thickness face คือตรงที่มันควรจะหนาควรจะหนาตรงไหนอะไรยังไง สิ่งที่เมื่อเทียบแล้วเปลี่ยนมาจาก T-150 ตัวเก่าคือ feelings ที่ ชัดขึ้น sound ที่ เรียกว่า ผมใช้คำว่านุ่มนวลลง มันจะไม่เหมือนกับตัว T-150 ตัวเก่าที่ sound feel มันชัด แล้วมัน crisp มันชัดมาก มันทำขึ้นมาเพื่อ อย่างเงี้ย มันทำขึ้นมาเพื่ออย่างเงี้ยครับ <laughs> นะฮะแต่ปัจจุบันมันกลายเป็นลักษณะคุณชายขึ้น คุณชายสองแห่งบ้านจอมยุทธ ที่เดิมนั้นโอ้ใช้ดาบสู้ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณชายเขามีเพลงกระบี่เดียวดายเพลงกระบี่เงียบเชียบเพลงกระบี่นวลนางอะไรของเขาขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าเจ้าตัว T-150 ผมกลับรู้สึกว่าผมชอบ มากกว่ารุ่นที่แล้วและมีความรู้สึกจากใจตัวเองว่าเมื่อลองตีดูแล้วผมว่า150ในเจนนี้ เป็นมิตรขึ้นกว่าเดิมแล้วเป็นมิตรมากกว่า T-100 จากเดิมอยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกของ ปีนี้ของผมคือเจ้าตัว T-150 คือแม่แบบในการไปลดขนาดแล้วทำให้หลอดมันหงายขึ้นเพื่อไปเป็น T-100 อันนี้ความคิดผมนะเพราะเวลาผมตีผมรู้สึกว่า feel ใกล้เคียงกันแต่ T-150 จะนวลและชัดกว่า T-100 จะมีความ กร้าวอยู่นิดๆจะมีความชัดเรื่อง feel มากกว่าแต่ด้วยความที่ T-100 ปีนี้มันง่ายกว่าปีที่แล้วมันเลยจะสูญสำหรับผมเรียกว่าสูญเสียเรื่องการ shape shot ไปนิดเดียวคะแนนถึงไม่ได้เต็มเท่าปีที่แล้วนะอันนี้บอกก่อนหลายคนถามว่าทำไมเทปที่แล้วแม่ง คะแนนแม่งแปลกๆว่าปีที่แล้วมึงเต็ม10ทำไมปีนี้มึงลด T-100 ปีที่แล้วกับปีนี้ปีที่แล้วมัน shape shot มันกว่าปีนี้มันค่อนข้างไม่ค่อย shape เท่าไหร่มันค่อนข้างเข้าง่ายๆเราสามารถสั่ง shape ได้อยู่แล้วครับแต่ว่าโดยเมื่อเราตีไปเนี่ยมันค่อนข้างจะไปทิศทางเดิมซ้ำๆไม่มีการ shape shot โดยไม่ตั้งใจ นะปกติจะมีการ shape shot โดยที่ไม่ตั้งใจเช่นตีปั้งไฟตีปั้งสไลด์อะไรเงี้ยหรือ hook อะไรเงี้ยแต่ gen เนี้ย ทั้ง100และ150ยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการ shape shot โดยไม่ตั้งใจ มีแต่การสั่งมาเถอะเดี๋ยว shape ไปได้ไม่ว่าจะเป็น fade เป็น draw จะเป็น low เป็น high นะครับลองหมดแล้วตี low ก็คือตีแบบผมตีเบาๆเลยเอาที่แขนผมมือผมข้างเนี้ยมันยังพอรับได้อยู่ ก็ ตีค่อยๆไปนะครับโดยรวมก้านที่ผมลองใส่ตัว T-150 ผมลองใส่ AMT ลองใส่ Project X ลองใส่ตัวของ Dynamic Go ด้วยนะครับที่ไม่ใช่ AMT นะ Dynamic Go Classic ผลออกมาคือ เฮ้ยมันโอเคเว้ยทุกอย่างมันเสถียรการ flight ball ต่างกันตามด้วยก้าน นะครับแล้วก็ความรู้สึกชัดเจนหรือนุ่มนวลหรือการ control ต่างกันด้วยก้านเท่านั้นเพราะฉะนั้นหัว T-150 ตัวนี้ค่อนข้างจะกลมกล่อมกว่าปีที่แล้วเป็นมิตรขึ้นสบายขึ้น นวลขึ้น สุภาพขึ้นง่ายขึ้น ไกลขึ้นเล็กน้อยจาก loft 1 loft ก็ประมาณ 5 หลาแต่อย่าลืมว่าการที่มี loft ที่ strong ขึ้นทางสเตนก็จะมีการวาง loading หรือตำแหน่ง position ให้ช่วยให้มันมี descent angle ที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันครบหมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ <coughs> อยากจะได้ T-100 คุณก็จะต้องบู๊หน่อยบู๊กว่าหน่อยแต่ถ้าคุณอยากจะได้ตีเป็นเหล็กเหมือนกับ CB สบายๆ คือ CB ที่ช่วยคุณมากกว่า CB ปกติ คือถ้าเป็น 602 CB เทียบกับตัว T-150 มันคนละเรื่องเลยนะ ความสบายคนละเรื่องกันเลยนะครับ ก็เลยจะบอกว่าเจ้าตัว T-150 นี้ถ้าคุณชอบเหล็กที่ดูดุแต่ใบยาวนิดนึง แล้วป่องป่องป่องหน่อย ตีง่ายในลักษณะที่ว่าคุณก็ต้องซ้อมกับมันบ้าง และสบายแบบเด้งเข้าได้เหมือนแทบจะเป็นเหล็กที่เป็นตัวช่วยแบบ game improve แล้วเนี่ย T-150 ในปีนี้ทำออกมาได้กลมกล่อมในเรื่องนี้เรื่องช่วยเหลือและเรื่องเป็นมิตรมากขึ้นกว่า gen ที่แล้วค่อนข้างมาก Distance ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องระยะมันได้ของมันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันทำให้ผมว้าวนิดหนึ่งคือเรื่องของความกลมกล่อมที่มันกลมกล่อมจากปีที่แล้วขึ้นมา แต่สิ่งที่ตกใจอยู่นิดนึงก็คือ มันเหมือน105มันเหมือน100ยาวขึ้น แต่ปกติจะรู้สึกอย่างนั้นกับ gen ที่แล้ว แต่ gen นี้รู้สึกเหมือนกับว่า100มันคือ150ที่สั้นลง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกัน แล้วก็แล้วแต่ก้านที่เลือกด้วยนะ ว่าคุณจะเลือกก้านไหนใส่ คุณจะ setting ยังไงเชิญเลยครับ เรื่อง flat lie เรื่องอะไรของผมแฟต2ที่ลองคือลองแฟต2ลองแฟต1.5แล้วยังซ้ายอยู่ลองแฟต2แล้วโอเคกว่า ก็เลยต้องไป fitting ที่ Titleist นะครับ NFC ถ้าคุณยังกลัวว่าเฮ้ยผมมือใหม่อยู่ผมจะไป fitting ดีไหมเนี่ย ไปแล้วจะโดนเขาด่าไหมจะโดนพี่ดอนเล่นหรือเปล่า จะโดนพี่ไก่จะโดนพี่แท่นเล่นไหม จะแบบว่าถามคำถามแล้วแบบตอบไม่ได้ ไม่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 ที่การ fitting Titleist เป็นมิตรนะครับ แต่ถ้ายังไม่กล้าและยังคิดว่าตัวเองมีชั่วโมงบินไม่พอไปที่ช็อปของ Titleist ไป test ก่อนได้ ว่าเราชอบตัวไหนชอบดีไซน์แบบไหนจดวางไปแล้วมันเป็นมิตรกับเราไหมเราชอบมันหรือเปล่า แล้วค่อยพร้อมไปลองไปฟิตที่ NFC ก็ได้ครับ หรือว่าจะซื้อไปก่อนแล้วก็ไป fitting กับเขาแล้วเขาจะหาค่า fitting ให้ก็ได้ แต่อย่าลืมว่าการที่เราสั่งเหล็กโดยที่เรา fitting กับ custom เหล็กที่มาสมมุติเราสั่งบล็อก flat ไปเขาจะแฟลตมาเลย แล้วเรามาดัด upright ก็ได้ หรือว่าบล็อกที่เป็น upright แล้วเรามาดัดแฟลตลงให้มันเป็นเหมือน standard ได้ แต่ถ้าเราไปสั่งเลยแล้วเป็น loft standard เป็น lie angle standard มา เวลาเราดัดมันก็จะดูไอ้นั่นหน่อยนะ คอมันก็จะดูแบบมีมืดๆหน่อย ก็ถึงบอกว่าให้ไปลองดูให้ชอบก่อนแล้วไปใช้ตัวอื่นก่อนก็ได้ไม่เป็นไร และเมื่อพร้อมเข้าไปที่ fitting ของ Titleist เพื่อหาอันที่มันจูนติดได้ และใกล้เคียงหรือผลงานดีกว่า จะ work กว่าครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลขออนุญาตให้คะแนนละกันนะรวมเป็นเต point จาก 3D System ของเขา Descending Angle Distance Control Dispersion Control รวมทั้งหมดในเจ้าตัว T-150 นี้ ก็ยอมรับว่าดีขึ้นกว่าตัวเก่ากลมกล่อมขึ้นกว่าตัวเก่ามาก มาก และตกใจว่ามันตีสนุกกว่า T-100 เว้ยใน Gen 4 ด้วยกันเอง เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตให้คะแนนอยู่ที่ เต็ม 10 เช่นเดิมครับ เพราะว่าไอ้ที่ให้ T-100 น่ะต่ำลงเพราะว่าหนึ่งคือมันง่ายขึ้น มันไม่ถูกใจวัยจ้าบ อันนี้มองจากคนที่เป็นแบบ อยากได้เหล็กแบบเชียเฉียบเฉียบเหมือน MB แต่ไม่ใช่ อย่างเงี้ย อยากตี MB แต่ใจไปไม่ถึงแล้วมันเล่น T-100 เพื่อจะให้เหมือน MB เอ้ย มันคือเด็ก Dual Cavity มี cap สองบนทั้งบนทั้งล่าง แบบ Compact มันซิ่งได้แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่รอบนี้ทำออกมาให้ง่ายขึ้นเพื่อ support ทุกคนให้ทุกคนสามารถตีแบบ T-100 ได้ แต่ว่ามันถึงตัว T-150 อย่างที่ให้คะแนนเต็ม 10 เพราะ มันสบายขึ้น มันไกลกว่า T-100 นิดนึง มัน control ได้ง่ายขึ้น มันใหญ่ขึ้น และมัน ทำให้เรารู้สึกว่าเหล็ก Titleist ที่เป็น gen ยาก เป็นตัวดุทั้ง100และ150 ตอนนี้ ไม่ได้ดุแล้ว ถ้า เทียบ ก็จะเรียกตามภาษาไทยว่าเขาจะบอกว่าเป็นเสือซ่อนเล็บอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่สำหรับผมผมจะบอกว่ามันเป็นมิตร มาก ๆ แล้ว ถ้าคุณอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้เหล็กที่ control มากขึ้น โดยที่ระยะไม่ได้ลดลงเพื่อแลกกับการ control T-150 ตอบโจทย์ค่อนข้างมาก โดยที่คุณมีใน distance ในมืออยู่ระดับหนึ่งนะ เหล็ก 750 160 อะไรอย่างเงี้ย เหล็ก 740 ก็ได้ แต่คุณอยากจะได้เรื่องการ control ที่มากขึ้น มาลองเล่นตัว T-150 ดูครับ จะ combo ก็ได้ จะ combo กับ 200 350 ก็ได้ 250 ก็ได้ มันทำ combo ได้อยู่แล้ว คุณจะทำ combo ตั้งแต่เฉพาะไอ้นั่นลงมาเป็นตัวนี้เป็นตัวนั้นมันทำได้หมดอยู่แล้ว เพราะ Titleist เขาขายเหล็กเป็นชิ้นเพื่อรวมเป็น 1 เซต ก็อย่างที่บอกครับไปที่ NFC คุณก็จะทำ combo ก็ได้ เพื่อเป็นเหล็กที่มันตอบโจทย์ของคุณ แล้วมันสามารถ เขาเรียกว่าอุดช่องโหว่ช่องว่างในเกม Golf ของคุณหรือ fix problem ที่มันเกิดขึ้นโดยที่คุณแบบว่า ไม่ได้ต้องการจะแก้วงแล้วอ่ะเพราะว่าวงสวิงเสถียรสามารถสั่งได้ตามนี้แต่มันติดปัญหาอยู่เล็กๆน้อยๆคุณก็สามารถทำเป็น combo set ปุ้งให้จบได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้อย่าลืมไปลองก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ นิ่งๆๆๆนะครับ ตรงนี้ก็คือ Open Chat กับสนับสนุนช่อง Support ช่องขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ Support ช่องกันมานะครับ แล้วก็เรื่องของ Open Chat ก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ อาจจะไม่ได้ live chat บ่อยๆ แต่ว่าก็พยายามจะคุยกับทุกคนให้สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาได้ครับคนใหม่ๆเข้ามาแนะนำตัวเข้ามาคุยกันปกติได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ไอ้นั่นขึ้นอยู่แล้วเวลาที่รับเข้ามาใหม่นะครับยังไงก็ช่วยกันอ่านนิดนึงก่อนนะฮะทำความเข้าใจเรื่องระเบียบที่จะอยู่ด้วยกันด้วยนะจะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับผมโอเคก็ หลังจากทั้งหมดแล้วก็ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Titleist แล้วก็ FootJoy ที่ ให้ผมได้ไปลองไม้นะครับก็อันนี้ก็ถือเป็นสปอนเซอร์เทปหลักนะครับแล้วก็ ของดีนะฮะยังไงไปลองก่อนเถอะหลายคนบอกว่าอุ้ยมันยากมันไม่นั่นหรือเปล่าอะไรก็ลองดูก่อน Titleist ตอนนี้ไม่ใช่ซูเปอร์แมนเล่นแล้วแต่ถ้าคุณเล่นคุณอาจจะกลายเป็นซูเปอร์แมนในก๊วนก็ได้อาจจะเป็นซูเปอร์แมนแบบเจมกันหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็คือซูเปอร์แมนเหมือนกันอาจจะตลกโปกฮานิดนึงแต่ความสุขที่มีอาจจะเพิ่มขึ้นจากเหล็กในตระกูล T-Series รุ่นพี่ พี่ใหญ่กับพี่2หรือพี่รองใน gen นี้ที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็โปเกียครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ของผมเป็นคนที่ให้ไม้ทั้งเซตเลยขอบคุณมากนะครับไม้ญี่ปุ่นดีๆ ก็ไปเล่นโปเกียกันนะจ๊ะแล้วก็แว่นกันแดดไลท์โปรครับคือแว่นกันแดดที่ใส่ตี Golf ได้ดีตลอดมาและสามารถใส่ขับรถขับเครื่องบินใส่ได้หมดทุกอย่างครับไปลองดูกันนะฮะแล้วแว่นของคนไทยเองครับราคาไม่แรงราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ซีเน็ครับเรื่องของก้านไม้เรื่องของ fitting ถ้าเกิดคุณอยากจะไป fitting Titleist ก็เป็นคล้ายๆกับ NFC ในตัวแล้วนะครับสำหรับตัวของ CNX ก็เหมือนกับ NFC Titleist แหละถ้าไปบอกได้มีหัวมีอะไรให้ลองนะครับเช่นเดียวกันแต่ NFC หลักๆก็จะอยู่ธนาซิตี้ นะครับแล้วก็มีของโอลิกอฟบ้างถ้าจะไม่ผิดที่วันแบงคอกและวันแบงคอกนอกจากมีNFC ของ Titleist ที่ไปทำที่ ของโอลิกอฟแล้วยังมีร้านของ Golf 10สำหรับโปเกียแล้วก็อุปกรณ์ของเอเชียด้วยนะครับ <laughs> นะฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงอุปกรณ์เอเชียก็ต้องนึกถึงอุดมพาณิชย์ครับเพราะว่าการญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นมิตซู ไม่ว่าจะเป็นเนปอนสตีลทั้งหมดหรือว่าไม้ที่เป็น component ญี่ปุ่นเช่นพวก เอไร Fly High ก็ยังมีอยู่ที่อุดมนะครับเข้าไปจับจองไปซื้อหากันได้เพราะตอนนี้ทุกอย่างกำลัง clearance แล้วสามารถจับจองได้ในราคาที่ไม่แพงพร้อมก้านดีๆนะครับโมในนั้นประกอบในนั้นเสร็จเล่นได้เลยนะครับอาจจะรอ grip กับกาวแห้งประมาณ2ชั่วโมงนะไม่ใช่ประกอบเสร็จหัวป้าหัวหลุดไม่เอานะให้มันมีแห้งนิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากทุกคนนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับรอบนี้ยังไงเดี๋ยวญาติลาไปก่อนแต่ก่อนที่จะลากัน ผมยังจัดวิทยุ FM99 อยู่นะครับยังไม่โดนอะไรยังไงก็ตามแล้วหวังว่ายังจะได้จัดต่อไปถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงจะแจ้งให้ทราบนะครับก็ ดูฟังย้อนหลังได้ที่ FM99 Active Radio ใน YouTube นะครับช่วง Golf Ring นะครับก็ตอนนี้กำลังมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างก็เดี๋ยวลองดูแล้วลอง ว่ากันนะครับ หวังว่า อะไรทุกอย่างจะดีขึ้น ให้มันกลับมาคล้ายๆเดิม ก็ดีครับ หรือกลับมาเหมือนเดิมได้จะดีมากเลยนะฮะโอเค ขอบคุณมากครับ เราไว้เจอกันใหม่รอบหน้ารอบนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะกดกระดิ่งนะครับ มันจะเตือนเลยนะฮะแล้วก็แชร์ไปครับให้ทุกคนดูเยอะๆนะฮะคนดูเยอะๆอาจจะไม่ค่อยชอบไอ้อ้วนนี่ก็ตามใจแต่อย่างน้อย ผมก็ถือว่าผมได้พูดในสิ่งที่ผมได้ไปลอง ได้เป็นหนึ่งในจุดเล็กๆ ในการช่วยเหลือในการซื้อไม้หรือในการ ให้คุณได้ไปลองไม้ของเขาก็ถือว่าดี win-win กันทุกคนเนาะโอเค ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วครับ รอบนี้เจอกันใหม่รอบหน้ารอบนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืม Membership นะจ๊ะ มีอยู่ข้างล่างเนอะ